สวัสดีครับ ผมสวรรค์ RC นะครับ วันนี้นะครับผมจะเอารถไถเดินตามนะครับ วันนี้เราอัปเกรดไฟมาใหม่นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนยางหลังใหม่นะครับ เพื่อจะไปกระทุกฟืนในสวนนะครับ เราทุกได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปกระแทะด้วยครับวันนี้ครับ เริ่มงานกันเลยดีกว่าครับ นะครับ เราวิ่งบนถนนใหญ่มานะครับ นี่เราวิ่งบนถนนใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราเตรียมจะเข้าไปใน สวนนะครับ ไปเอาฟืนนะครับ ที่เราถอนไว้นะครับเอาครับไปกันครับ มาแล้วครับ เราจะมืดแล้วครับ มาเอาฟืนกันในป่ากันแล้วครับเนี่ย ขึ้นเนินไปคันแล้ว นะครับเดี๋ยวเราขึ้นใหม่ ติดครับติดครับ โอ้โหฝุ่นตลบเลยครับอันนี้เราคันหน้าเดี๋ยวคันนู้นมาลากครับคันนู้นมาลากครับ โอเคเอาละครับเมื่อกี้เราติดนะครับเราให้ขึ้นมาได้แล้วครับ โอ้โหกระแทะแรงจังเลยกระแทะโอ้ย กระแทะลูฟี่แรงจริงๆครับ เอาละครับเรามาถึงกองฟืนแล้วครับ เราขนฟืนขึ้นรถกระแทะและรถไถเดินตามเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับ เอาไปกันครับ ดันตูดไปพี่ เอาละครับ เราออกจากป่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าล้อมันเป็นล้อยางนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอาล้อเหล็กใส่เลยครับ เดี๋ยว ล้อเหล็กใส่ดีกว่าครับ ตายนะลงฟืนลงครับเดี๋ยวเราเก็บฟืนแป๊บครับ เอาละครับรถกระแทะเรานะครับ กับรถไถเดินตามนะครับ เราก็ทุกออกจากสวนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับ ไปครับ ไปได้นะครับ เดี๋ยวเราขนของขนฟืนนะครับ ใกล้เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ของลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ